สวัสดีครับ FC สุภูสุคนนะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งคือเก่านะครับ รถไถนาดัดแปลง เฮ็ดเป็นนั่งขับนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ เนี่ย มื้อนี้นะครับ ช่างก็ได้ทำการ ใส่แล้วครับ ตัวยกผานหลังนะครับ แบบระบบสปริงครับ โอ้ เอาแบบหนาแบบใหญ่ใส่เลยนะครับ น็อตกัดรุ่น หาหุ่นนะครับ ตัวล่างนี่สงสัยเอามาใส่เบิ่งเพราะเป็นพิธีนะครับ4หุ่น แต่ปกติแล้ว5หุ่นนะครับ ที่เรียบร้อยข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งบ่ทันได้ใส่นะครับ นี่ ยกขึ้นพร้อมกันแล้วครับ โอ้ แจ่ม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  เริ่มเสร็จแล้วครับเริ่มแล้ว จักหน่อยก็สิได้ เฮ็ดแบบนี้นะครับใส่แบบคือโครงสร้างนะครับ เพราะว่าส่วนนี้เรียบร้อยเบิดแล้วนะครับระบบไฮดรอลิก ระบบเกียร์ก็เรียบร้อยกดเลี้ยวก็เรียบร้อย ขอบสายพานก็เรียบร้อยนะครับลูกกลิ้งก็เรียบร้อย บัมก็เรียบร้อยนะครับ ทดสอบแล่นเบิ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปีกนก ใส่งานได้ดีนะครับ นี่นะครับ เหลืออย่างเดียวครับ เหลือแต่ยกผาน กับ ระบบ ไถนะครับ แต่ก็สิได้ไถให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าจักสิมือใดบ่ฮู้นะครับ ย่านได้ลอยไปไถนี่จากผมอยู่ดอก <laughs> ก็สิว่าจั่งซั้นบ่ ผมติดภารกิจนะครับ ย่านอยู่ ย่านสร้างลอยไปไถนี่จากอยู่ สวยงามนะครับ เริ่มสวยงามนะครับเริ่มสวยงามแล้ว แจ๋วเลยครับคันนี้ แล่นเกียร์สองอู้แล่นดีนะครับตาสร้างสามเผ่านี่ แล่นเร็วนะครับ แล่นเร็ว นี่แหละมันสิอยู่ลักษณะนี้แหละครับ นี่ ตอนยกขึ้นก็สิสูงกว่านี้นะครับ ยกขึ้นก็สูง สุดยอดสุดยอด ใหญ่เหือกดีครับคันนี้ ถ้าถามราคาบ่ครับ จบที่ 45,000 นะครับคันนี้ ได้ระบบไฮดรอลิก หลังนะครับ ถ้าเสียวหน้าหลังเลย 55,000 นะครับ เนี่ย สวยงามนะครับ สุดยอดอีหลีครับ งามครับงาม นี่ระบบไฮดรอลิกคือมา เอาไว้จังซี่บาด คือมาไว้แบบตั้ง บ่เข้าใจ มือทดสอบเอานอนลงนะครับนอนมานี่นะครับ ยกขึ้นยกกดลงนะครับ มื้อนี้เอามาตั้งนะครับ ผมเริ่มซักสิบ่เข้าใจช่างแล้วครับ งงนำช่างเลยครับ เอาแบบใดดีเอาแบบตั้งหรือแบบนอน เอาสักอย่างหนึ่ง นี่ เกียร์กับระบบเกียร์กับช่างกับ งงนะครับจนได้บอกว่าว่าง ถอย แล้วก็มาว่าง มาเกียร์หนึ่ง แล้วก็ว่างแล้วก็เกียร์สองนะครับ ว่างสองนะครับ เกียร์สาม สร้างสามเผา เบรกในนะครับ รถคันนี้เบรกใน เบรกแบบ เบรกดำรถมอเตอร์ไซค์นะครับ มันเบรกนอกนะครับ เบรกใน เรียบร้อยเบ็ดเสร็จนะครับ ตราช้างสามเภา อีกบ่นานนะครับ สร้างผลิตเรียบร้อยนี่ก็ ทำการนะครับเหลือหลังคานะครับ หลังคาต่อไปก็สิใส่นะครับ หลังคา เตรียมไว้แล้วนะครับนี่ นะครับ เห็นหลังคาพอตัวนี้เล่ากันตกมาเรียบร้อยนะครับ เลยสวยงามนะครับ นี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่นะครับ ตาช้างสามเภา งามอีกแบบนะครับ สมดุลแฮงครับรถคันนี้ สมดุลแล้วก็สวยงาม แทบสิบ่มีหม่องตินะครับ รถคันนี้ สวยงามดีนะครับ แจ่มแจ่มแจ่ม ระบบเกียร์ก็เรียบร้อยดี ช่างก็ติดภารกิจนะครับ มื้อนี้ทั้งหดสวน ทั้งสูบสระว่าซั่น แทบสิบ่ได้แตะรถปานใดนะครับ มาเฮ็ดเล็กๆน้อยๆไว้ก็คือนี่นะครับ ตัวยกผานหลังนี่ครับ ใส่ได้ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ช่างครับอยู่นานะครับ เอางัวเข้าคอกนะครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ